สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเจอกับช่องสาวอีสาน Life in Sweden แล้วเนาะจ้า วันนี้เนาะค่ะ สาวอีสานนะคะเอ่อก็จะมาพูดเกี่ยวกับการทำงานอีกนะคะ หลังจากที่เปิดบริษัทนะคะแล้วก็ พยายาม นวดแล้วก็พยายาม ที่จะ ไปให้ได้นะคะ ภายในปีสองปีแรกเป็นอีหยังที่ค่อนข้างยากเนาะค่ะ ทั้งภาษีนะคะ เพราะว่าการที่เราเปิดร้านแรกๆเลยเปรี้ยวเอาค่านวดถูกจนเกินไปนะคะ คือ สองร้อยห้าสิบนะคะ คือ ยี่สิบห้า ยูโรนะคะ แล้วบัดนี้เราต้องมาเสียภาษีครึ่งหนึ่งแล้วค่าเช่ามันถูกเกินนะคะ หลังจาก หกเดือนอ่าคนทำกระดาษก็บอกว่าเธอจะต้องเพิ่มราคาขึ้นมาอีก คือเปรี้ยวอยากให้คนเขามาร้านเปรี้ยวหลายนะแม่ค่ะ เพื่อที่จะมาลองฝีมือเปรี้ยว เปรี้ยวก็เลยเอาราคาค่อนข้างถูก แล้วเปรี้ยวยังทันได้รู้นะคะว่าการภาษีการจ่ายภาษี เฮาจ่ายแบบใดแน่ เปรี้ยวคิดว่าจ่ายแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เปรี้ยวลืมคิดไปว่ามันจะมี ภาษีอีกส่วนต่างอีกนะคะ อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เลยเฮ็ดให้เปรี้ยว เรียนรู้ประมาณสองปีนะคะ ค่อยๆพลิกแพลงนะคะ แล้วก็วิธีรับลูกค้าจั่งซี้นะคะ เอ่อ แรกๆเลยเนี่ยเปรี้ยวจะ มีการรับลูกค้าจองนะคะ แล้วไปเอาลูกค้าใกล้กันเกินไป แล้วก็เฮ็ดให้ลูกค้าตำหนินะคะ แล้วก็บางเที่ย คนเขียนเวลาลงก็บ่แม่นคนเดิมจั่งซี้นะคะ ก็เป็นพนักงานซอยเขียนแหน่ คือระบบระเบียบมันบ่ค่อย บ่ค่อยโอเคนะแม่ค่ะ ลูกค้าก็นั่ง นั่งรอคิวแล้วก็เว้าพื้น ให้เราได้ยินว่าเช่นว่า วางแผนเวลาได้แย่มาก แล้วก็นั่งเว้าพื้นเราแล้วก็แนมเรา คือคล้ายๆว่าคนอยู่นี่นะคะบ่ได้ทุกคนนะคะ แต่ บางคนนะคะถ้าเราเฮ็ดพลาดนะคะ โดยเฉพาะเราเป็นหัวดำเนาะค่ะ เขาก็จะแบบ จิกเราน่ะแหมค่ะ บางคนก็จะแบบ ช่วยเหลือเราบางคนก็จะแบบมีน้ำใจกับเรานะคะ จะพยายามแนะนำเราแนะแนวเราว่าเราสมควรสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ เป็นประสบการณ์ปีสองปีแรกที่เฮ็ดให้เปรี้ยวแบบ พบเจอหลายอย่างนะคะ ทั้งมีคนแอนตี้ ทั้งมีคน ประมาหลายอย่างนะคะ แล้วก็ หลายอย่างเข้ามาพร้อมกันนะคะ ก็เป็นอีหยังที่เฮ็ดให้เราพิสูจน์นะคะว่า ถ้าเฮานะคะพร้อมที่จะน้อมรับฟัง คำที่เป็นประโยชน์แก่ตัวเฮาแล้วก็ยอมที่จะเปิดใจเรียนรู้เฮาอาจจะ เจอสิ่งที่ดีๆก็ได้อย่างนี้นะคะเปียวก็พยายามรับฟัง ทุกคนที่ให้ข้อคิดนะคะก็ใช้เวลาค่อนข้างนานดูเลยนะคะ แล้วก็ราคานวดเปียวก็เพิ่มขึ้นมาจากสองร้อยห้าสิบครูเนอร์เป็นสามร้อย สามร้อยห้าสิบค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแต่ละปีนะคะย่านลูกค้าแบบ รู้สึกว่ามันแพงจนเกินไปแล้วเขาบ่กล้ามานวดนะคะ แล้วพอหลังจากนั้นเปียวมาเจอแฟนนะคะแฟนเปียวเป็น คนเขียนงานเกี่ยวกับโฮมเพจนะคะ เพิ่นก็เลยแนะนำเปียวว่า คุณจะต้องโฆษณาเมื่อก่อนเพิ่นจะแนะนำให้เปียวโฆษณาทางเฟซนะ Facebook นะคะแต่เปียวน่ะ บ่บ่รู้นะแม่ค่ะเปียวคิดว่าการที่แจกใบปลิวเปียวพิมพ์ใบปลิวแล้วไปแจกตามสถานที่ต่างๆ มันจะช่วยได้เหมือนอยู่เมืองไทยเปียวก็เฮ็ดนะคะแต่มันช่วยบ่ได้นะคะเพราะว่า คนอยู่ในต่างประเทศแล้วก็อยู่ในเมืองน้อยๆแบบที่เปียวอาศัยอยู่ คนจะแตกต่างกันนะคะสถานที่ที่เฮาอยู่ เหมือนโมทาราเป็นเมืองท่องเที่ยวก็จริงแต่พื้นเพ ของคนอยู่เมืองโมทาราเนี่ยเป็นคนที่เคยเฮ็ดงานอ่ะโรงงานมาก่อน แล้วก็แถบที่เฮาอยู่นี่จะเป็น ชาวไร่ชาวสวนนะคะ นิสัยใจคอแล้วก็บุคลิกความชอบความอิหยังนี่ก็จะค่อนข้างโผงผางแล้วก็ แตกต่างจากเมืองลินช้อปปิ้งจังซี่นะคะลินช้อปปิ้งนี่ก็คนจะค่อนข้างทันสมัยแน่ บอกง่ายๆก็จะเป็นเหมือนคนในกรุงนะแม่ค่ะแต่แถบบ้านเปียวเป็นอีหยังที่ ค่อนข้างยากในการทำธุรกิจตอนแรกๆนะคะ บ่ว่าจะเป็นคู่แข่งบ่ว่าจะเป็น คนที่มานวดนะคะเราบอกแล้วก็เป็นคนที่อยู่ข้างๆร้านเฮา ก็จะคอยเบิ่งนะคะแล้วก็ว้าวเฮ็ดงานแบบใดจะเป็นหูเป็นตาจะอิหยังจังนะคะหลายสิ่งหลายอย่างที่เปียวต่อสู้นะคะสำหรับสองปีแรกนะคะเป็นอีหยังที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็เป็นอีหยังที่ค่อนข้าง มืดมนนะคะทั้งสองอย่าง แต่พอ เฮาได้เรียนรู้นะคะพอสองปีเฮาเริ่มเรียนรู้หลายอย่าง เริ่มรู้ว่า จริงๆแล้วลูกค้าต้องการแบบใดเฮาก็จะแบ่งลูกค้าออกเป็นหมวดหมู่นะคะ A B C แล้วก็จัดหมวดหมู่ลูกค้าจังซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือการทำงานเนาะค่ะ เฮาลองเรียนรู้หลากหลายหม่องแต่ว่า ท้ายที่สุดแล้วนะคะท่านผู้ชมมันก็ต้องเป็นงานที่คล้ายๆว่าเหมาะสมกับตัวเฮาแล้วก็เหมาะสมกับลูกค้าของเฮา แล้วการทำธุรกิจนะคะที่เปียวมองเห็นเลยนะคะในตอนนั้น คือเฮาจะต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง มีความ เป็นตัวของเฮามากที่สุดนะคะแล้วก็พยายามทำหน้าที่ของเฮาให้ดีที่สุดแล้วก็พยายามเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีนะคะ ใส่ความอดทนมากค่ะท่านผู้ชมจึงได้กะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะดูแลสุขภาพค่ะบ๊ายบาย